โอเคครับ มาชมคอกฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเกือบสามเดือนแล้ว นะครับ เกือบจะสามเดือนแล้วนะครับนี่ ก็อีกไม่กี่สัปดาห์ นะครับสามเดือน อันนี้คือรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกจะอยู่คอกนี้ก็คือนี่สองแม่พันธุ์ ที่เราคัดไว้ที่เหลือเราขาย นะครับ อันนี้คือรุ่นที่สอง นะที่ฟาร์ม หรือไร่พันธุ์ดีเราเลี้ยง นะครับ เก้าตัว นะครับเก้าตัวนะครับ รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้พ่อตาไปซื้อมานะครับไปซื้อมา น่าจะประมาณ สองพัน สองพันสอง ประมาณนี้แหละนะครับ ก็อีกประมาณไม่กี่สัปดาห์ก็น่าจะได้ขายครับรุ่นนี้ วันนี้ไม่มีน้ำอาบเพราะว่าแดด ยังไม่มาก็ต้องรอไฟจาก โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ต้อง นอนอดไปก่อน ก็เลี้ยงหมูก็เลี้ยงดีเลี้ยงง่ายนะครับ ปัญหาก็คือ อาหารแพงแล้วก็ราคาถูกนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสเนาะ แต่ถ้าใจรักเราก็ เลี้ยงได้ นะครับ บรรยากาศเราก็เลี้ยงอยู่ที่ที่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศ ปลอดโปร่งเย็นสบายนะครับ ไม่ได้เลี้ยงในชุมชน ครับใครที่อยากจะเข้ามาดูก็สามารถ เดินทางมาได้นะครับ ไม่ได้อาบน้ำประมาณสอง สองสัปดาห์แล้ว หรือเปล่าเพราะว่าฝนตก สองสามวันก่อนฝนตกด้วย โอเคครับท่านใดอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับผม โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ไร่พันธุ์ดีนะครับ ธุรกิจฟาร์มหมูเล็กๆนะครับอาจจะสู่ธุรกิจร้อยล้านในอนาคตนะก็เป็นไปได้ นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงหมูนะครับนะ โอเคครับ